สั่งคนทั้งโรงงานทำเพื่อภรรยา อาณาจักรแสนล้าน น็อต วิศรุต ออกคำสั่งคนงานเพื่อตา ชมพู่ อารยาซึ้งหนัก เล่าทั้งน้ำตา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีสายตาจับจ้องไปทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะทุกอย่าง สำหรับครอบครัวของซุปตาดังชมพู่ อารยา กับสามีไฮโซหนุ่มนักธุรกิจ น็อต วิศรุต แต่ก็ต้องยอมเลยว่าแม้พวกเขาจะเจอดราม่าอะไร แต่ก็โนสนโนแคร์ เดินหน้าต่อ ท่ามกลางกลุ่มแฟนคลับจำนวนมากที่เคียงข้างซัพพอร์ต เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งขุดคลิปสัมภาษณ์น็อตและชมพู่ เป็นคลิปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรายการสามแซ่บที่มาเปิดใจเรื่องราวของความรัก ซึ่งช่วงที่ดราม่ากันก็คือ ช่วงที่ชมพู่เล่าสมัยที่น็อตจีบแรกๆว่า มีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดัง คุณพ่อชมพู่ไม่สบายหนัก จำเป็นต้องใช้เลือดเยอะ น็อตโทรหาผู้จัดการชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นตามด้วยสั่งให้คนทั้งโรงงานที่มีอยู่เป็นพันๆคน เจาะเลือดเพื่อหาเลือดให้กับคุณพ่อชมพู่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างรีทวิตโพสต์ข้างต้นกันอย่างแพร่หลาย มีความเห็นกันประมาณว่าทำไมถึงกล้าเล่าเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างหน้าตาเฉย การบริจาคควรเป็นไปด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่แบบนี้ มองคนในโรงงานตัวเองเป็นอะไร เขาก็คนไหมตอนนั้นคือรู้สึกชื่นชมนะ ความรักอันสวยงาม ดุจเทพนิยาย คุณน็อตเป็นผู้ชายที่น่ารัก และอยู่เคียงข้างแม่ชมมาตลอด แต่ตอนนี้พออ่านอีกที คิดใหม่อีกที มันไม่มีอะไรให้ชื่นชมเลยนี่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกฝ่ายเข้ามาแย้งว่า นี่เป็นรายการบันเทิงเมาท์มอย จะมาตีความว่าเขาละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยหรอเขาอาจจะไม่ได้บังคับ หรือผู้ที่บริจาคอาจจะได้รับเงินเป็นสินน้ำใจ อ่านข่าวพอสนุก อย่าคิดมากกับวงการมายา และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านสามีของซุปตาสาวนั้น เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสายไฟฟ้าทุกประเภท ในชื่อว่าบริษัทสายไฟฟ้า วี ไนน์ Cable เรียกได้ว่าธุรกิจนั้นกว่าหมื่นล้านกันเลยทีเดียว และทางด้านหนุ่มน็อตก็มักจะถ่ายภาพคูลๆในโรงงานมาให้แฟนๆได้ชมกันเอาเป็นว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องอาณาจักรหมื่นล้านของหนุ่มน็อตกันดีกว่า ซึ่งมีที่ดินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการสมฐานะ